สวัสดีครับ Nett REMAX Greenway ครับ วันนี้อาจจะเปิดตัวแบบแปลกไปนิดนึงนะครับ เน็ตยืนอยู่ที่โลตัสสาขาบางแค ซึ่งวันเนี้ยอยากจะพาไปดูที่ดินแปลงหนึ่งขนาด หนึ่งร้อยหกสิบหก วานะครับในหมู่บ้านเรืองอนันต์หรือว่าเพชรเกษมซอย หกสิบสี่ นั่นเองนะครับ ถามว่าทำไมเน็ตมายืนอยู่ที่โลตัสสาขาบางแค เพราะว่าจากจุดเนี้ยไปตัวที่ดินเนี่ยประมาณสัก หนึ่งจุดสี่ กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ ระยะที่เดินทางไปยังแปลงที่ดินนะครับ ก็จะไปเจอ MRT สาขาบางแคก่อน ตั้งอยู่ที่หน้าซอยเพชรเกษม หกสิบสี่ เลยนะครับ จากหน้าปากซอยเนี่ยหรือว่า MRT บางแคไปสู่แปลงที่ดินอ่ะเพียงแค่ เก้าร้อย เมตรเท่านั้นเอง เดี๋ยวตามไปดูกันเลยครับว่าแปลงที่ดินตรงเนี้ยหน้าตาเป็นยังไง แล้วก็มีวิวทิวทัศน์เหมาะกับการปลูกบ้านยังไงนะครับ ไปชมกันเลยครับ แล้วตอนนี้นะครับก็ว้าไปอยู่ที่หน้าแปลงที่ดิน หนึ่งร้อยหกสิบหก วาแล้วอยู่ข้างหลังเน็ตเลย ตรงเนี้ยมันจะเห็นเป็นที่ดินแปลงใหญ่เนาะเพราะว่ามันคือสองแปลง แต่ว่าแปลง หนึ่งร้อยหกสิบหก วาเนี่ยถ้าคิดง่ายๆ เห็นภาพง่ายๆ มันจะประมาณสักครึ่งหนึ่งของแปลงใหญ่นะครับหน้ากว้างเนี่ยมันจะได้ถึง ยี่สิบห้าจุดหก เมตรเลย แล้วก็ลึกถึง ยี่สิบเก้า เมตรนะครับถ้าเราเห็นแบบนี้แล้วเนี่ยมันจะเป็นแปลงที่ดินที่ถมแล้วนะข้อดีคือถมมาเกิน ห้า ปีแล้วทำให้ดินเนี่ยค่อนข้างเซ็ตตัวค่อนข้างดีแล้วนะเหมาะกับการปลูกบ้านมากๆครับแล้วก็ถมสูง หนึ่ง เมตรเลย จากมุมมองเนี่ยมันจะติดถนนสาธารณะนะครับที่เน็ตยืนอยู่ขนาดกว้างอยู่ประมาณสัก หกจุดห้า เมตร โดยไม่ได้รวมไหลทางนะครับไหลทางเนี่ยสองข้างข้างละหนึ่งเมตร ลองจินตนาการดูครับว่าเราปลูกบ้านตรงเนี้ยขึ้นมาประมาณสองชั้น แล้วก็ได้วิวที่อยู่ตรงข้ามก็คือวิวทะเลสาบบรรยากาศของหมู่บ้านเรืองอนันต์เนี่ยมันก็จะดูร่มรื่นนะครับแล้วก็มีต้นไม้ล้อมรอบเลยได้วิว สองร้อยเจ็ดสิบ องศาแบบนี้เลยครับอย่างบรรยากาศของช่วงเย็นๆเนี่ยเราก็สามารถมาวิ่งจ็อกกิ้งรอบๆหมู่บ้านแบบนี้ก็ได้ ถ้าใครมองหาที่ดินปลูกบ้านนะครับแล้วก็ทำเลเนี่ยใกล้ MRT ประมาณสัก เก้าร้อย เก้าร้อยห้าสิบ เมตรเนี่ย เน็ตว่าแปลงเนี่ยตอบโจทย์แล้วก็มีอนาคตมากๆนะครับอย่างการเดินทางที่เน็ตพามาช่วงแรกเนี่ยจะเข้าจากซอยเพชรเกษม หกสิบสี่ แต่จริงๆเนี่ยข้อดีข้อหนึ่งคือมันมีทางเข้าออกอีกทางหนึ่งนะครับคือเพชรเกษม หกสิบหก มันจะดีตรงที่สมมติเราออกไปส่งลูกขึ้น MRT เนี่ยเราก็แค่ตรงออกไป หกสิบสี่ แล้วก็ส่งคนที่ MRT แล้วเราสามารถเข้าในซอยเพชรเกษม หกสิบหก ได้เลยนะครับทำให้ไม่ต้องไปวนรถรอบนึงเพื่อเข้าบ้านนะครับทำให้สามารถแวะกลับบ้านได้เลยก็ทำให้สะดวกสบายมากขึ้นถ้าใครสนใจนะครับที่ดินแปลงนี้ สามารถติดต่อเน็ตได้เลยครับที่ คิว อาร์ Code ที่เน็ตแปะไว้ให้แล้วนะครับหรือว่าเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า แปด สี่ ห้า สาม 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 เก้า ศูนย์ ครับวันนี้ Nett REMAX Greenway ลาไปก่อนสวัสดีครับ นี่เลย